เขาบอกว่าก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ขึ้นชื่อเรื่องลูกชิ้นปลาเขามีหลายสาขาด้วย ความอร่อยของเส้น ความอร่อยของน้ำซุป แล้วก็ความเด้งของลูกชิ้นเนี่ยมันจะถึงใจอย่างที่หลาย ๆ ท่านเขามารีวิวหรือเปล่า และที่สำคัญนะนี่ดูเขาได้มิชลิน8 ปีซ้อนเลยนะ มันเด้งๆเลยอ่ะเนี่ย เด้งแบบเนื้อแน่นอ่ะสวัสดีครับผมอยู่กับผม ARTEAT-EATART นะฮะวันนี้นะครับตากล้องของผมนะครับน้องเปอร์นะฮะพามากินก๋วยเตี๋ยวลิ้มเหล่าโหงวเขาบอกว่าก๋วยเตี๋ยวร้านนี้เป็นพี่น้องกับร้านที่เราเคยไปก่อนหน้านั้นคือลิ้มเหล่าซาที่นั่นเป็นอะไรนะลูกชิ้นอะไรบินได้เหรอเต้นได้ลูกชิ้นได้แต่นี่จะเป็นลูกชิ้นกระโดดได้
ลูกชิ้นเด้ง ลูกชิ้นเต้นได้เออ ใช่เหรอ
คือเขาบอกว่าขึ้นชื่อเรื่องลูกชิ้นปลาแล้วก็ลิ้มเหล่าโหงวเนี่ยเขามีหลายสาขาด้วย เราเห็นแบบทั้งในห้างทั้งริมถนนริมทงริมทางอะไรอย่างเงี้ยเขามีอีกชื่อหนึ่งเขาเรียกชื่อว่าอะไรนะลิ้มเหล่าโหงวเจ้าเก่าวัดเกาะเจียไต
นี่ข้อมูลแน่น
อันนี้ก็คืออ่านเข้ามาแต่เราไม่รู้หรอกว่าเจไตแต่จริงๆแล้วร้านนี้ก็เป็นอีกหนึ่งร้านนะที่ผมบอกเลยว่านี่โรงเรียนเราอยู่โรงเรียนนี้ผมเรียนอยู่โรงเรียนวัดสัมพันธวงศ์เห็นมานานแล้วแต่ไม่เคยได้แวะกินสักทีเลยลิ้มเหล่าโหงวผมก็ไม่เคยได้เข้านะเห็นชื่อเขามานานแล้วเลยอยากรู้ว่าวันนี้ความอร่อยของเส้นความอร่อยของน้ำซุปแล้วก็ความเด้งของลูกชิ้นเนี่ยมันจะถึงใจอย่างที่เราซื้อหลายๆท่านเขามารีวิวหรือเปล่ามาไม่ยากนะตรงนี้น่าจะเป็นท่าเรือสวัสดีตรงนั้นน่าจะเป็นท่าเรือเผยอิงวัดเผยอิงนี่ท่าเรือสวัสดีทุกคนนะสามารถมาได้เลยครับเข้ามาจากทางท่าเรือราชวงศ์แล้วก็ตรงเข้ามา
มันก็คือซอยทรงวาดใช่ไหม
ซอยถนนทรงวาดถ้าตรงออกไปอาจจะเป็นสี่แยกเฉลิมบุรีแต่ตรงเนี้ยร้านอาจจะอยู่ก่อนถึงวัดเกาะวัดสัมพันธวงศ์นะครับร้านเขาเปิดกี่โมงครับเปิด4 โมง
4 โมง 4 โมงครึ่ง
4 โมงครึ่งเพราะว่าเรามาตอน4 โมงก็กำลังทำมันอยู่ยังไม่ได้
ใช่ เวลาใกล้กันหมูเต๊ะเหมือนกันหมูเต๊ะก็เปิดใกล้กัน
แต่คือตอนนี้คือแบบ อ๋อเขาบอกหมูเต๊ะนี่หมูเต๊ะวัดเกาะอีกหนึ่งทีเด็ดเหมือนกันนะฮะตอนนี้ที่เห็นนะลูกค้าก็จะเป็นแบบพวกคนไทยเชื้อสายจีนซะส่วนใหญ่ที่เราเห็นนะแล้วก็เป็นคนจีนเลยที่มาเที่ยวเยาวราช
ใช่ใช่นักท่องเที่ยวนักท่องเที่ยว
นักท่องเที่ยวเยาวราชคือที่มาตรงนี้อย่างที่บอกนะครับจากในคลิปที่แล้วอ่ะที่เรามาลิ้มเหล่าซาอะไรเงี้ยคือเราจะเห็นนักท่องเที่ยวเยอะมากเพราะว่าแถวเนี้ยเขาเริ่มทำเป็นแบบว่าพื้นที่ท่องเที่ยวเลยอ่ะนะเพราะว่ามีพวกแนว art ตรง
ใช่งานอาร์ตถ่ายรูป
street อะไรอย่างงี้ด้วยนะนี่เดี๋ยวเราลองหมูสะเต๊ะด้วย
นี่เราไปดูนี่ได้
รักกันโซและที่สำคัญนะนี่ดูเขาได้มิชลิน8 ปีซ้อนเลยนะ
นี่ครับ รางวัลมิชลิน
นี่ครับเมนูอ๋อเมนูถ้าเส้นของเขาจะมีตัวเส้นแค่3เส้นนะครับก็จะเป็นเส้นบะหมี่เส้นใหญ่เส้นเล็ก
อ๋อที่นี่ไม่มีเส้นหมี่เหรอ
ไม่มีนะไม่มีเส้นหมี่เกี๊ยมอีก็ไม่มีนะครับถ้าเป็นเครื่องก็จะมีแค่เกี๊ยวปลาหือกล้วยแล้วก็ลูกชิ้นปลา
เฮ้ย สามอย่าง
ก็เมนูก็ไม่ได้เยอะอะไรนะก็ไม่ได้เยอะ
ใช่ใช่ ดูง่ายดูง่ายเลย
ดูง่ายว่าก็กินง่ายๆเลยที่
พี่จะลองอะไรดีวะเอาลองไม่เหมือนกัน
วันนี้พี่มีเล็งไว้แล้วพี่อยากกินบะหมี่แห้งแล้วก็น้ำแต่เป็นเส้นบะหมี่นะเพราะเส้นอื่นผมไม่ค่อยชอบเอาบะหมี่แห้งหนึ่งแล้วก็น้ำหนึ่งครับเพื่ออะไร
เดี๋ยวพี่กินเสร็จแล้วผมค่อยสั่ง
อ๋อได้
กินนี่นะ
กินนี่ครับพี่
ครับน่ะโต๊ะท้ายเลยพี่นู่นน่ะ
เอาลูกชิ้นเปล่าๆด้วยจานหนึ่งนะครับผมไปสั่งน้ำนะน้ำนี่สั่งได้วะน้ำแดงน้ำเขียว
ไป สั่งได้เดเอาน้ำอะไรอ่ะ
คือตอนนี้ร้อนมาก
ใช่
ตอนนี้ร้อนนะครับฝนจะเพิ่งตกนะครับตอนนี้ผมทรมานมากอุ้ยมีน้ำมะนาวด้วยกินน้ำมะนาวดีกว่าเอาน้ำมะนาวแก้วหนึ่งครับ
สองแก้วเลยครับ
2 แก้วเลยได้ผมมาเลยครับผมคือโต๊ะค่อนข้างมีหลายโต๊ะนะน้ำก็มีน้ำเปล่าเหมือนนั่นแหละน้ำเปล่าไว้ให้ด้วยนะ
ไป นี่คือครั้งแรกนะเพราะปกติขับรถผ่านนะคนจะเยอะมากช่วงเวลาประมาณ6
จะ
โมงเย็นวะที่เวลาผ่านแล้วคนจะแน่นเลย
ใช่ นี่ตอนนี้ก็มีหมูเต๊ะละ
นี่เราสั่งหมูเต๊ะมารอแล้ว
เอาหมูเต๊ะก่อนเลยลองก่อนเลยไหม
อ่ะได้มาดิ
นี่หมูเต๊ะไม้เท่าไหร่วะ
น่าจะขายเป็นแบบเซตเปล่า
อันนี้เราสั่งมา เข้มข้นมาก
ตัวน้ำจิ้มใช่ไหม ที่ผม
แรงเลยอ่ะ
คือที่ผมไปอ่านมาบอกพี่อาร์ตว่าจะมาถ่ายร้านหมูเต๊ะอย่างเดียวเพราะผมคิดว่าร้านมันไม่ได้อยู่ใกล้กัน
อ๋อ
ผมไปดูเขาบอกน้ำจิ้มที่เนี่ยจะบอกว่าเข้มข้นมาก
โอ้เข้มเลยอ่ะ
เขาบอกใครที่ชอบเผ็ดนี่คือน้ำจิ้มร้านนี้เลย
หมูเต๊ะค่อนข้างดีเลยเนื้อนุ่มนุ่มนะแล้วก็ออกแรงนิดหน่อยแต่ว่าไม่ได้ออกแรงมากสำหรับตัวเนื้อนะ
การย่างเขาจะใช้แบบอันนี้ด้วยพี่แบบว่าเร่งไฟให้ทำให้มันสุกเสร็จเขาจะเร่งไฟให้มันกรอบแล้วเขาจะตัดไอ้ตรงไม่ไหม้ออก
ก็คือไม่ได้ชิ้นใหญ่เกินไปนะชอบแบบเนี้ยคือแบบว่าไม่ต้องใหญ่มากคือเอาแบบพอดีพอดีคำเพราะมันจะกินได้หลายไม้
จริงๆมันต้องรูดทีเดียวนะต้องปื๊ดเดียวเลยนะ
รู้ทีเดียวเลยวะ มันจะจิ้มไงวะเนี่ย
กินก่อนเลยกินก่อนเลย
ค่อนข้างเข้มข้นเลยอ่ะ แต่การโคตรดีเลยอ่ะพี่กินคำแรกอ่ะพี่เคยคิดว่าพี่กำลังกินน้ำยากะทิอยู่คือมันข้นข้นมากตัวหมูก็ดีอร่อยครับหมูเต๊ะร้านนี้อร่อยมากมาต้องสั่ง
<laughs> คน ทีนี้มาก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว ได้มาแล้วก็ดูเหมือนคนเยอะแต่ก็ไม่ได้นานนะคือเพราะว่าลูกน้องเขาเยอะแล้วเขาจัดการแบบทำกันอย่างไวเลย
ตอนนี้ 5:30เลยยังไวอยู่คนยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
ใช่ เดี๋ยวรออีกนิดนะครับเยาวราชมืดเมื่อไหร่ลุกเป็นไฟเมื่อนั้นครับผมก็สั่งมาเป็นลูกชิ้นนะฮะแล้วก็เป็นบะหมี่น้ำกับบะหมี่แห้งดูบะหมี่แห้งครับก็คือเครื่องเขาจะมี3อย่างนะครับก็เป็นเกี๊ยวปลาลูกชิ้นปลาแล้วก็หือ ทุกชามเนี่ยน่าจะ50 บาทไม่ได้เห็นเขาบอกว่ามีพิเศษเลยนะพี่ว่าน่าจะราคาเดียวกันหมด50 บาทจะเป็นเส้นแบนนะเป็นบะหมี่เส้นแบนมาขอลองน้ำก่อน
แต่วิธีทำเขาอะเหมือนไอ้นี่เลยนะลิ้มเราซา
เหมือนริวลาซาเลยอะ
ใส่ไอ้นี่เหมือนกันด้วยจิ๊กโชว์เหมือนกัน
อ๋อใส่จิ๊กโฉ่วเหมือนกันด้วยถ้าอย่างนี้ก็ต้องมีกลิ่นขนมจีบหน่อยๆแล้วมั้งอย่างเงี้ยใช่ไหม
แต่น้ำซุปเขาอะผมเห็นโอ้โหหม้อเขาต้มหลายหม้อน่าจะแบบ
น้ำซุปน่าจะทีเด็ดนะ
น่าจะเอาเรื่องอยู่ นะ
เฮ้ย เฮ้ยเป็นน้ำซุปทีเด็ดเลย
ดีเลยฮะ
อึ้งเลยครับน้ำซุปเนี่ยเหมือนได้กลิ่นของเส้นบะหมี่ไปเลยอ่ะ จะบอกไงดีป่ะจะเชงก็ไม่เชงอ่ะใสๆแต่มีความหวานอ่ะอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะอันเนี้ย
ตั้งฉายตั้งฉาย
ตั้งฉายตั้งฉายอะชัดเจนเลย ดูครับดูธรรมดานะจริงๆแล้วอ่ะมันก็คือแบบก๋วยเตี๋ยวธรรมดาอะไรเงี้ยแต่คือน้ำซุปเขาอร่อยน้ำซุปเขาดีเขาขึ้นชื่อ
ใช่ใช่
เกือบแล้วเกือบไปใส่ช้อนแล้ว
<laughs> เกือบแล้วเกือบเมื่อกี้รอเลยนะ <laughs> เมื่อกี้กำลังรอแบบเอ้ยเข้าช้อนหรอดูเข้าคอก่อน
อุ้ยเส้นไม่เละครับบะหมี่อย่างเงี้ยเส้นอย่างกินง่ายเลยอ่ะแล้วก็ไม่ได้ใหญ่เกินไปกับน้ำนี่รูดๆแบบสบายเลยอันนี้ผมยังไม่ได้ปรุงนะ กลิ่นบะหมี่เขาค่อนข้างชัดเจนเลยอ่ะลองลูกชิ้นซิเด้งจริงไหมดู ถ้าจะบอกว่ากับลิ้มเหล่าซากับลิ้มเหล่าโหงวคือคล้ายกันมาก
แทบไม่ต่างเลยเหรอ
ถ้ามันต่างกันเลยหรือว่าเขาอาจจะเป็นพี่น้องกันจริงๆที่เราพูดไปรอบที่แล้วเนาะคือไม่ได้ต่างกันเลยนะครับมันเด้งๆเลยอ่ะเนี่ย
เออ
เด้งแบบเนื้อแน่นอ่ะถึงเนื้อแน่นแต่ว่าไม่ได้แข็งมากคือแบบเหมือนกันเลยอ่ะ นี่แบบไส้มันแน่นๆเลย อร่อยไส้แน่นมากตัวน้ำซุปเขาดีจริงๆแม่งเข้าไปกัน เกี๊ยวปลาข้างในเลย
แล้วก็เหมือนกันตรงอีกที่หนึ่งก็คืออะไรพี่ไม่มีผักมีแค่ผักโรย
ผักโรยอย่างเดียวดีตอนแรกไม่เห็นในเส้นอ่ะในเมนูพี่คิดว่าถั่วงอก
<laughs> เออใช่แล้วเนื้อถั่วงอก
อร่อยครับไม่ต้องปรุงเลยอย่างเงี้ยไม่น่าคนเขามากินเยอะเพราะว่าคนไทยเชื้อสายจีนเขาจะชอบกินรสชาติแบบนี้พี่ว่านะพวกคนที่มีอายุหน่อย
ใช่แบบคลาสสิกคลาสสิกเลยอะ
ทานง่ายมากครับอร่อยน้ำซุปค่อนข้างดีเลยอ่ะตัวเส้นใช่ตัวเส้นก็ไม่เหนียวไม่ได้เละเลย
ใสๆเลยนะ
กลมกล่อมอ่ะออกเหลืองๆทองหน่อยๆอ่อนๆนะกับผักโรยเบาๆไม่ต้องมีกลิ่นผักมาแทรก
ใช่ใช่ไม่ต้องมีแค่แบบกระเทียมเจียวนิด
ดีครับอันนี้ไม่ต้องปรุงอ่ะอันนี้ผมบอกเลยใครที่ชอบแบบว่าเบสแบบว่าไม่ได้อ่อนมากกลางๆนะดี บะหมี่นี่ต้องขอปรุงอ่ะ
ๆมีแห้งก็มีแห้งนี่
เพราะมันแห้ง
ใส่ไปนี่ไม่รู้ว่าเป็นอะไรเป็นไม้จิ้มฟันมั้ง <laughs> ไม้จิ้มฟันพุ่งออกมาฮาเลยนะ
อันนี้พริกไทยแหละ
ปรุงนิดหน่อยครับ เดี๋ยวเผาปลาน้ำปลา
ที่เนี่ยมีอยู่แค่3เส้นนะ
เออแปลกปกติเขาต้องแบบมีเส้นหมี่หน่อยอะถูกป่ะแต่ร้านนี้ไม่มีเส้นหมี่นะครับ
ใช่ ตัดเลยร้านนี้ตัดเลยลิ้มเหล่าซามีไหมมีไหมมีนะเมื่อกี้ยังไม่ได้ลองหูกล้วย
มี ไม่ได้ลองเดี๋ยวลองเป็นตัวแห้งก็ได้
เส้นเงาๆอย่างเงี้ยเด็กๆชอบผมบอกเลย นะครับ เสียเราซื้อครับ กลิ่นจิ๊กโจมาก่อนเลยอะเข้าคอเลยอะเมื่อกี้หรือว่าที่พี่ใส่เมื่อกี้จิ๊กโจหรือน้ำปลาวะ
น้ำปลาเขาคงแบบไม่น่าเอาชิคโชว์มาให้ใส่เพิ่มหรอกมั้ง
หรอ จิ๊กโจเขาแรงนะกิน
แต่ผมเห็นเขาใส่เยอะนะเขาใส่เยอะเขาใส่เยอะ
เยอะเลยอะ แต่เมื่อกี้กลิ่นออกคอเลยบางคนอาจจะไม่ชอบนะแต่ถามว่ากินได้ไหมกินได้พอกินไปปุ๊บมันก็จะแบบว่ารู้สึกเหมือนเรากินอย่างอื่นที่มันไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวอะกินพวก
กินมันเลย ขนมจีบ
ขนมจีบแล้วแต่ว่าต้องคนให้ทั่วแหละ เนี่ยไอตัวเนี้ยทีเด็ด
พวกกระเทียมเจียว
เส้นเขาดีนะครับเส้นเขาอ่ะแบนพอดีแล้วก็แบบว่าไม่ได้เละและไม่ได้เละเกินไปพอดีคำ
ลองหือกล้วยก่อนหือกล้วยก่อนนะลืม
มันๆเลยครับ กล้วยออกไปทางเค็มอ่ะ
หรือหือกล้วยเขาเหมือนแบบไม่ได้นี่มากใช่ปะไม่ได้แบบสีจะแบบไม่
เมื่อกี้มันจะเค็มๆนะแต่นี่เป็นหือกล้วยน้ำนะครับ
ใช่ ใช่พออยู่ในน้ำก็จะแบบจางลงไปหน่อยแต่มันดูแบบมันไม่ได้ทอดนานขนาดนั้นมันดูแบบนุ่มๆเด้งๆอยู่เลย
ไม่ทอดนาน เมื่อกี้พอกินแบบตัวแห้งอ่ะมันมีความเค็มนะลองนะ ใหญ่ๆคือนุ่มมากเหมือนลูกชิ้นปลาเลยรสชาติต่างกันเลยครับน้ำกับแห้งแห้งนี่จะออกเค็มๆหน่อยแต่ตัวน้ำเนี่ยก็จะเบาบางลงมาหน่อยไม่ค่อยเค็มมาก แห้งๆเกี๊ยวปลาแห้ง เอาน้ำส้มไหมเอาน้ำส้มอีก2
ได้
แก้ว ร้านน้ำตรงนี้ก็อร่อยนะมะนาวนี่ครับแบบคั้นกันสดๆตรงนี้เลย
ก็คือตรงนี้ค่อนข้างครบนะมาที่เดียวได้กินครบเลยนะ
ครบเลยแล้วก็มีอย่างหนึ่งอะขนมแต่เราไม่รู้ว่าเป็นขนมอะไร
ขนมจีบ
อ๋อขนมจีบเหรอ
ใช่
มาเดี๋ยวให้เปอร์ลองมั่งเอาเปอร์ต้องไม่สั่งก่อน
ผมไปสั่งก่อน ใช่ผมต้องไปสั่งก่อน
โอเคนี่ครับของคุณเปอร์สั่งมา2มีอะไรมั่ง
เล็กแห้งกับใหญ่น้ำที่สั่งใหญ่น้ำเพราะว่าเมื่อกี้เดิน survey แต่ละโต๊ะนะครับส่วนใหญ่เขาจะสั่งเป็นใหญ่น้ำกันก็เลยอยากรู้ว่าทำไมต้องเป็นใหญ่น้ำ อ๋อตัวเส้นเล็กเขาไม่ได้ใส่นี่ไว้พี่ใส่ป่าวะ เขาไม่ได้ใส่จิโชจิโชน่าจะใส่เฉพาะบะหมี่ผมคิดว่าเส้นเล็กต้องใส่ด้วยนะก็เลยลองสั่งมาดูต้องคลุกก่อนนะเส้นเล็กเพราะว่าเดี๋ยวมันจะติด แป๊บนึงนะขอคลุกดีๆก่อนผมว่าเส้นเล็กอาจจะต้องปรุงที่ผมคิดก็คือเขาอาจจะใส่จิ๊กโฉให้ไงก็เลยอยากลองเป็นเส้นเล็กแต่จริงๆเขาไม่ได้ใส่ให้นะครับ เค็มๆมันๆครับแต่ขอปรุงหน่อยใช่ต้องปรุงเพราะไม่ได้มีไอ้นี่ให้
เส้นเล็กต้องปรุงอ่ะ ไม่ได้มีแรงจูงใจอะไรมาให้ฮะ
ใช่ <laughs> ไม่ได้แบบว่ามีเครื่องปรุงอะไรพิเศษให้เลยต้องปรุงนิดหน่อยไทยอะนะ นิดหน่อยพอนิดหน่อยพอ แต่ตัวเส้นเล็กค่อนข้างเหนียวนะเขาลวกมาแบบเหนียวๆเลยขนาดคนก่อนที่จะแบบนี้นะโคตรเหนียวอะพี่ดูดิ <laughs> นี่ขนาดผมคลุกน้ำมันเร็วๆนะเนี่ย
มาเป็นก้อนเลย
เพิ่มให้ไม่มีแบบไม่ได้พิเศษอะไรใช่ครับถ้ามาพรุ่งนี้ผมว่าต้องสั่งเป็นบะหมี่ถ้าจะเอาแบบแตกต่างนะมาลองลูกชิ้น
ไม่ได้ว้าวฮะ
มีรสชาติเลยมีแบบเค็มมีแบบนุ่มแต่เดี๋ยวหาพริกไทยก่อนมันมีป่ะโหแต่เด้งจริงนะ ค่อนข้างนุ่มแล้วแบบเนื้อแน่นคล้ายๆกัน
คล้ายๆเลย
เขาบอกเป็นพี่น้องกันก็เชื่อนะเพราะถ้ามาค้าเขาเลย
เพราะลูกชิ้นนี่คือแบบแยกไม่ออกอ่ะ
อ่ะมาลองเกี๊ยวปลา แป้งในโคตรอร่อยแป้งในอร่อยมากครีมหรือกล้วยครับ มีรสชาติค่อนข้างเอาไปทางเค็มแล้วผมขอข้ามมาเส้นใหญ่ก่อนมันจะอืด เฮ้ยผมยังไม่ได้ลองหมูเต๊ะหน่อยเดี๋ยวค่อย น้ำซุปแบบใสกิ้งไม่เชงนะแบบใสอ่ะใสแต่ลายนะ
ว่ามีความหวานนะมีความหวานนะ
มันไม่ได้หวานแบบขึ้นมาให้รู้สึกแบบขนาดนั้นอะแต่มันแบบ
คือมันหวานให้รู้รสชาติอ่ะ
ใช่เมนูนี้เด็กๆน่าจะชอบเส้นใหญ่เขานุ่มอยู่เลยกำลังดีกำลังดีปกติน้อยมากนะที่จะสั่งเส้นใหญ่กินนะครับกินก๋วยเตี๋ยวนี่น้อยเลย
โอ้ยเส้นใหญ่พี่ไม่กินเลยไม่แตะเลย นี่ฮะแล้วใครที่มากินก๋วยเตี๋ยวนะครับก็อย่าลืมนี่สั่งน้ำส้ม
ร้านข้างหน้าข้างๆนี้เลย
นี่ร้านข้างหน้านะครับข้างๆตัวมา2แก้วนะครับมีน้ำมะนาวกับน้ำส้มนะครับแต่ว่าร้านเขาน่าจะมีหลายน้ำนะให้เลือกแต่เนี่ยคือส้มแท้มะนาวแท้เลยคั้นสดๆเลย
ผมจะลองหือกล้วยเพราะที่เหลือเหมือนกันหมดตัวเส้นนี่นุ่มมาก
ดีกว่าเส้นเล็กปะ
ก็บอกยากพี่เพราะเส้นเล็กมันแห้งด้วยแต่หือกล้วยพออยู่ในน้ำนะความเค็มมันลงไปในน้ำซุปหมดแล้วรสชาติมันเลยหายไปรสชาติความเค็มมันหายไปเป็นก๋วยเตี๋ยวที่แบบกินง่ายๆไม่ต้องแบบรสชาติจัดจ้านรสชาติแบบกลางๆเลย
เหมือนเขาแบบว่ารีบกินรีบไปกัน
เหมือนมาชิมแล้วก็ไปมาเดี๋ยวลองหมูเตะ ตัวเนื้อจะค่อนข้างแบบต้องเคี้ยวหน่อยไม่ได้เป็นทางนุ่มเลยนะแต่แบบไม่ได้แข็งไปอยู่ในเกณฑ์กำลังดี
เบิ้ลเบิ้ลเบิ้ล
เมื่อกี้ไม่จิ้มนะตัวรสชาติค่อนข้างดีเลยกลิ่นมันค่อนข้างแบบว่าอ่อนๆไม่ได้เข้มมาก หอมเลยนะตัวน้ำจิ้มโคตรข้น
ก็ถ้าใครอยากรู้เกี่ยวกับพวกประวัติของหมูสะเต๊ะเนี่ยไปดูที่ EP หมูสะเต๊ะวัดดงแขนะครับวันนั้นเราก็จะอธิบายเกี่ยวกับหมูสะเต๊ะแบบค่อนข้างละเอียดที่ร้านนั้นก็เด็ดไม่แพ้กัน
ละเอียด ร้านนี้ตัวน้ำจิ้มค่อนข้างแบบเข้มข้นมาก
เข้มข้นเลย
แล้วมาแค่8 บาทใช่ปะ10 ไม้กำลังดีนะ10ไม้นี่แหละ
ถ้าชุดเล็กก็10 ไม้แหละมั้ง
ถ้ามีขนมปังด้วยผมว่าซิ่งเลยจิ้มกับอันนี้เล่นอ่ะ
มีไหมหรอเขามีใช่ปะ
ไม่รู้เหมือนกัน
มี นี่แค่ลองให้รู้จักก็หมูเต๊ะมาก็ควรสั่ง
ควรสั่งหมดนะครับถ้าแห้งให้ผมให้แนะนำเป็นบะหมี่
เนี่ยมันมีน้ำอ่ะลองสักคำไหม
เพราะถ้าอยากหาความแตกต่างนะให้สั่งเป็นบะหมี่แห้ง
มันมีแห้งมันมีน้ำคือรู้เรื่องเลย
ใช่ ตัวบะหมี่น้ำอ่ะพอลงไปในน้ำอ่ะมันเหมือนเส้นมันอ่ะจะออกไปทางแบบว่าเริ่มแบบว่า
เริ่มออกเละๆหน่อย
ใช่เริ่มมันนี่หน่อยไม่เหมือนแห้ง
ต้องมารีบกินเลยเพราะว่าตอนแรกเริ่มแรกมันจะไม่เละมาก
ใช่ แนะนำตัวแห้งดีกว่าใครที่ชอบแบบว่าของใหม่ๆนะยังมีกลิ่นจิ๊กโชว์อ่อนๆแต่เส้นเขาดีนะ
เหมือนเขาขายแบบจุดยืนของเขาเลยอะ
ใช่
<laughs> ลูกชิ้นเส้นน้ำซุป
สไตล์แบบถ้าผมแบบไทยแท้อะยังไงผมก็ต้องปรุงแต่เดี๋ยวโอเคเดี๋ยวผมค่อยปรุง
ครับขอตัวไปกินก่อนละกัน อิ่มเป็นที่เรียบร้อยครับ ต้องบอกเลยว่า
เติมครับ งานเนี้ยบงานเนี้ยบ
หมูสะเต๊ะทีเด็ดลูกชิ้นทีเด็ดเส้นอร่อยน้ำซุปเข้มข้นกำลังดีก็คือใครที่ชอบกินแบบว่าก๋วยเตี๋ยวแบบว่าเค็มๆใสๆหน่อยอะไรเงี้ยสำหรับร้านเนี้ยก็รสชาติอ่ะถ้าผมขอพูดแบบว่าจากปากผมเองแล้วกันก็คือจะคล้ายๆลิ้มเหล่าซาซึ่งตอนนั้นอ่ะที่ไปถ่ายลิ้มเหล่าซาเขาก็บอกว่าเป็นเครือญาติกันนะฮะเพราะว่าตัวลูกชิ้นอ่ะตัวลูกชิ้นตัวเส้นตัวน้ำซุปอะค่อนข้างที่จะคล้ายกันเลยนะครับไปในทางที่ดีนะอร่อยนะคือแบบว่าใครที่ชอบแบบรสชาติแบบเชงๆใสๆกลางๆอะไรเงี้ยผมบอกแนะนำให้มาได้คือแบบว่าถ้าเป็นตัวบะหมี่น้ำกับบะหมี่แห้งเนี่ยก็คือแทบไม่ต้องปรุงเลยถ้าเป็นเส้นอื่นอ่ะเส้นอื่นอาจจะต้องมีปรุงเพิ่มนิดนึงอย่างที่เปอร์กินเส้นเล็กเนี้ยก็อาจจะต้องมีปรุงเพิ่มนิดหน่อยนะฮะแล้วก็เรื่องชิคโชที่เนี่ยพี่คิดว่าที่นี่น่าจะกลิ่นออกแรงกว่าหรือว่าเป็นเพราะเขาใส่เยอะกว่ามันก็เลยจะเป็นอย่างนั้นนะฮะก็โดยรวมแล้วทุกอย่างอร่อยหมูสะเต๊ะอร่อยนะฮะคือน้ำจิ้มคือถึงเลยอาจารย์ดีคือทุกอย่างดีหมดเลยนะครับสำหรับร้านนี้นะใครที่จะมาเนี่ยก็มา
ครับ อะไรต้อง ใส่เยอะกว่า
4:30 ถึง 3 ทุ่มเปิดทุกวันนะครับก็อยู่เส้นถนนทรงวาดนะครับก่อนถึงวัดเกาะหรือวัดสัมพันธวงศ์นะฮะก็คือมาได้ง่ายเลยโทรมาก็เจอเลยนะครับหรือไม่ก็ลองเข้า
ขวามือเลย
Google Map นี่น่าจะขึ้นเลยนะครับเพราะร้านเขานี่ค่อนข้างที่จะดังมากเพราะว่าอยู่มาแล้ว80
ขึ้น
กว่าปีสำหรับร้านนี้อยู่แล้วก็80 กว่าปีนะตั้งแต่รุ่นลูกรุ่นไหนรุ่นไหนแล้วก็ไม่รู้นะนี่คือเราก็อยู่มานานนะแถวเยาวราชแต่เราก็ไม่เคยได้มาชิมสักทีเลยนะนี่ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันครับก็ถือว่าเซ่ๆเหล่าซื้อครับก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ครั้งแรกครั้งแรก
Subscribe ให้ช่อง ARTEAT-EATART เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมกับเปอร์ขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ